ไม่อ่านแล้วโจทย์นี่ ทำเต็มที่แล้ว
งั้นดิ่งไปเลยต้องถูกสักข้อนั่นแหละ
ต้องวิธีนี้ถูกทุกข้อแน่นอน
หยุด
อยู่ทำไมอ่ะครู
ก็เพราะว่าพวกเธอนะสอบตกไงฮะ สอบตก เขียว เฮ้ย ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด สั่งอันนี้ดีกว่า
ทำไมเธอเล่นโทรศัพท์อ่ะ ไม่อ่านติวหนังสือเหรอไม่กลัวตกเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันก็ทำได้แหละ
ดูสิ คนอื่นก็ไม่เห็นมีใครอ่านเลย แล้วทำไมฉันต้องอ่านด้วย
ผมกันไหนแล้วผมกันไหนแล้ว
ไม่อ่านก็ได้แต่เธอนะแต่วิชาครูวาสนามันยากมากยิ่งสอบแก้บอกเลยว่าโคตรยาก
ห้ามเปิดข้อสอบจนกว่าครูจะบอก อ่ะครูให้เวลาในการสอบ40 นาที และที่สำคัญ ห้ามลอกเพื่อนห้ามทุจริตถ้าครูจับได้แล้วก็ครูจะกาหัวกระดาษเลย
เฮ้ย เหมือนที่อ่านมาเลยวะ ทำได้แน่
โห ยากจังอะ
หุยยากจังวะ
โอ้โหโคตรยากเลยครูเคยสอนบ้างไหมเนี่ย
โอ้โห โคตรยากเลยขนาดนักเรียนทำไม่ได้คุณครูทำได้ไหมเนี่ย
บ่นอะไรกันอยู่ฮะ รีบทำกันได้แล้วเวลาไม่พอฉันไม่อย่ามาโทษฉันนะ
เฮ้ย เดาก็ได้วะ
ใช่ไหมนะ
บัวเสร็จแล้วเหรอโคตรเร็วเลย
เสร็จแล้วค่ะครู
ดีมากเสร็จไวมากคนแรก โอเคเธอกลับบ้านได้เลยจ้ะบัว สวัสดีจ้า
ทำไงดีวะเฮ้ยเดาก็แล้วกันนะ ไม่อ่านแล้วโจทย์นี่ ทำเต็มที่แล้ว
เฮ้ยมัวเสร็จแล้วเหรอ
งั้นดิ่งไปเลยต้องถูกสักข้อนั่นแหละ
ต้องวิธีนี้ถูกทุกข้อแน่นอน นี่ต้องทุกข้ออย่างนี้ เรามันฉลาด
เสร็จหรือยัง เห็นไหมหนู บัวเสร็จแล้วนะ รีบเรียกมันมาส่งได้แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
วางไว้แล้วก็ไปนั่งที่ได้
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ไปพวกเราสอบเสร็จกันแล้วเว้ยกลับบ้านกัน
สอบเสร็จแล้วแต่ยังไม่รู้ผลสอบนะแต่ถ้าใครสอบตกอะฉันบอกเลยเตรียมตัวมาโรงเรียนอีก
ไม่ตกครับครูไปแล้ว
บายบาย
มั่นใจมากเดี๋ยวเจอฉันตรวจเลยเจอเลย เฮ้ย ของเยบัวผิดข้อเดียวเองเก่งมาก บุ้ง แรกๆก็ดีอยู่ หลังๆก็ผิดหมดเดาแน่ๆเลยผักบุ้งเนี่ยดูทรงเนี่ย โอ้ตายอ่านหนังสือบ้างไหมเนี่ยฮะไม่ผ่าน ฉันว่าฉันก็สอนดีนะ โอ้โห นี่เอาตั้งแต่ข้อแรกเลยเหรอฮะ ไม่ผ่านออสการ์เสียหมี นี่ก็อีกคน ดิ่งมาเลยนะโอ้โห แกจะเอาคะแนนที่ไหนมาเนี่ยฮะไม่ผ่าน ฟาร์ม แบบนี้ แสดงว่าตั้งใจเขียนมาแบบนี้ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยเอาตกไปเลยค่ะตกเหวไปเลยค่ะ
ดีใจเว้ย
ไม่ต้องเรียนแล้วเว้ยแล้วไปโอ้
หยุด
อยู่ทำไมอ่ะกู
ก็เพราะว่าพวกเธอนะสอบตกไงฮะ
สอบตก
หยุดเลยมาห้ามกลับบ้านมาสอบแก้ก่อนเร็ว
ๆแล้วว่าเราเก่งนะเราอ่านทุกข้อเลย
ครูตรวจผิดหรือเปล่าเนี่ย
คุณสาเดาทุกข้อคุณให้ถูกสักข้อหนึ่งบ้างสิ
ครูลองตรวจใหม่ดีกว่าไหมครูตรวจผิดแล้วอ่ะ
ไม่ผิดครูตรวจเองทุกข้อตัวเองกับมือคนที่สอบผ่านนะคือบัว พวกเธอสี่คนมานี่เลย
โอ้ ครู
โอ๊ยอย่าเสียงดัง
โอ้ไม่อยากแก้เลย
ครูแล้วสอบยังไงอ่ะครู
ถ้าเป็นแบบเดิมผมก็สอบไม่ผ่านอยู่ดี
ไม่ใช่แบบเดิมจ้ะแบบใหม่แบบสับ
อุ้ยครู รู้คำศัพท์วัยรุ่นด้วยนะ
เอ้าทำไมฉันจะไม่รู้จักฉันยังไม่แก่จ้า โอ๊ยฉันไม่เสียเวลาแล้วมา
ไม่อยาก
หยิบไปคนละสองเล่มแล้วก็ไปย่อบทความมา
ฮะ คนละสองเล่ม
คนละสองเล่ม
เล่มเดียวไม่ได้เหรอครู
หรือเธอจะเอาสามเล่ม
สองเล่มครูสองเล่มสอง
ไม่ลุกขึ้นมาหยิบกันเหรอ
ขอโทษค่ะ
อ่ะ ใครย่อไม่เสร็จภายในวันนี้ไม่ต้องกลับบ้าน
โถ่เว้ยนึกว่าสอบเสร็จกลับบ้านไปเล่นเกม
ออสการ์นั่งอ่านให้มันดีๆสิดูทำท่าเข้า
ขอโทษครับ
ผักบุ้ง หมีนั่นดีๆฟังด้วย อ่านถึงไหนกันแล้วเริ่มเรื่องสองหรือยังเรื่องสองอะเริ่มยังฮะเอาให้รู้เรื่องนะไม่ใช่เขียนสลับกันนะ ผักบุ้งถ้าเธอมองใกล้ขนาดนั้นเธอเอาแว่นฉันไปใส่เลยไหม
ไม่เป็นไรค่ะครู
อย่าลาอย่าลาลุกขึ้นมาเร็ว ได้ง่วงกันนักใช่ไหมฉันมีวิธีที่ทำให้เธอตื่นมานี่เลยมานี่เลยง่วงกันนักใช่ไหมง่วงกันนักตื่นแล้วมานี่ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ถ้าง่วงนักอะนะ
ครูขาดมาแล้วมั้ง
มันต้องออกแรงสักหน่อย
ออกแรงอะไรอ่ะครูผมออกแรงที่สมองนะครู
พูดให้รู้เรื่องก่อนตอนเนี้ยพูดให้รู้เรื่องก่อน
แล้วครูจะให้ผมมาอ่านข้างนอกทำไมเนี่ยนั่งในห้องแอร์เย็นๆก็ดีอยู่แล้ว
ก็นั่งในห้องไอ้พวกเธอมันหลับกันหมดเลยไงสบายกันเกินไปไง
ผมไม่ได้หลับครับผมพักสายตา
นั่นแหละหลับ ไปตั้งแถวกระปี้กระเป๋าจะได้กระฉับกระเฉงมีแรงไง
อ๋อ โอเค
แล้วครูไม่ร้อนเหรอเนี่ย
ครูไม่ร้อนเหรอครับ
รอสิตั้งแถวเลยอย่าพูดมากฉันก็รอเนี่ย เร็วๆเรียงหน้ากระดานเอาซ้ายหัน
1 2
วิ่งไปถึงเส้นนู้นแล้วก็วิ่งกลับมาเส้นนี้ไปเริ่ม อ่านหนังสือด้วยอ่านหนังสือไปด้วยวิ่งไปด้วย ดีมาก ใครบอกว่าให้รอบเดียวอีก5 รอบไปเลยครับ5 รอบ
5 รอบ
เร็วๆ โอ้ย
โคตรเหนื่อยเลย
อย่าว่าแต่พวกเธอเลยฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ
ครูน้ำ
อะไรนี่ของครู
ครูผมขอหน่อยไม่ได้หรอนะครูนะ
โอ๊ย ได้ถ้าเธออยากกินน้ำเนี่ยนะ พวกเธอต้องตอบคำถามฉันมาให้ได้ก่อน
คำถามอะไรอีกอะครู
พยัญชนะตัวที่19คือตัวอะไร
ผมครับชอกกระเชอ
ผิด
บอใบไม้ครับ
ผิดค่ะ
พี่ผู้หญิงครับ
ผิดค่ะ
ดอเด็กค่ะ
ผิดผักบุ้ง <laughs> ไม่ต้องมีใครกินครูกินเองค่ะน้องหนูค่ะครู
โอ้โหน้ำก็ไม่ได้กิน
อะไรอีกเนี่ย
เรื่องมากจัง
พอเรากลับบ้านได้ยังอ่ะครูหนูสอบไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะ
ใช่ครูสอบพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะครู
ไม่ ยังกลับไม่ได้ พวกเธอทั้งหมดยังไม่ได้สอบแก้เลยนะ
ครูแต่แม่ผมอยู่บ้านนะครู
เรื่องของเธอ เธอสอบไม่ได้เองอย่ามาโทษครูค่ะ
โถอะไรอยู่
ไม่อ่าน อ่านยังไงก็ต้องอ่าน
ไม่แล้วครูหนูไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วครับครูผมง่วงสุด
ยังง่วงกันอีกใช่ไหม ได้
ๆครูมาแล้วเฮ้ยนอน
ฉันมาแล้ว
ใจหมดครู
นี่
มีอะไรครู
นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเธอตื่น รับรองตาต้องลุกเป็นไฟ
เฮ้ย นี่มัน
ฮะ พริกโอ้
ฮะ ครูเรามาทำอะไรเนี่ย
รับไปก่อนอย่าพูดมากเร็วๆก็ถ้าฉันไม่ให้ทำอย่างนี้อ่ะพวกเธอก็ไม่ตื่น
มันคืออะไรอ่ะครู
ตาก็จะไม่ลุกเป็นไฟ สมองก็จะไม่เปิด เพราะฉะนั้นหาอะไรที่มันแบบ เพิ่มความเป็นสมองให้เราตื่น เพราะฉะนั้นกินพริกเลยค่ะลูก เริ่มกิน กินออสการ์
เอาเลยออสการ์ไม่นะครูปล่อยผมเดี๋ยวผมกินเอง
เคี้ยว ผักบุ้ง ตาเธอกินเลย
แต่หนูไม่ชอบกินพริกนะครู
ต้องกินนะ เคี้ยวเคี้ยวเดี๋ยวนี้ เคี้ยวเดี๋ยวนี้ เอออย่างนั้นแหละตาเธอแล้ว
เอาฟาร์มก่อนได้ไหม
ไม่ได้หนึ่งสองเริ่ม
อือหือ
เป็นยังไง ตื่นแล้วสิ
จะตายเลย
ฟาร์มครับตาเธอมีใครเลย
ไม่เป็นเลย
เคี้ยว เป็นไงเห็นไหมฉันบอกแล้ว ตื่น
โอ้ย แสบไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
ทำไมครูไม่กินด้วยวะ
มีแรงอัดขึ้นมาเลยนะแต่ละคน รู้งี้ทำวิธีนี้ตั้งแต่แรก อ่านไป
ทุกคน ครูหลับ
ทางสะดวก
งั้นพวกเรากลับบ้านดีกว่า
อย่าให้ครูตื่นไปดีกว่าไป ไปดูเขากลับบ้านแล้วเสียงดังโทษไป
เฮ้ย ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด กลับมาเดี๋ยวนี้